สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูยิวนะคะ คุณครูพิราพันธ์ชำเอี่ยมนะคะ คุณครูศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ คุณครูประจำชั้นห้องสมุด ICT ค่ะ วันนี้นะคะครูยิวมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้ผู้ปกครองฝึกสอนบุตรหลานของผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านนะคะ ในสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ ชื่อกิจกรรมวันนี้นะคะ คือกิจกรรมห่วงน้อยหรรษานะคะ เป็นการฝึกในเรื่องของการทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะสำหรับอุปกรณ์วันนี้ที่ครูยิวใช้นะคะ ก็จะมีตะเกียบนะคะ หรือหลอดดูดน้ำก็ได้นะคะ หากผู้ปกครองไม่มีนะคะ2นะคะก็จะเป็นยางวงนะคะ สีต่างๆที่มีสีสันสดใสนะคะ เพื่อใช้ดึงดูดความสนใจของนักเรียนนะคะ แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะคะ กล่องเปล่าๆนะคะ เพื่อเอาไว้ใส่จำนวนยางวงค่ะ และอันที่4นะคะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นน้ำนะคะ ขั้นตอนและวิธีการฝึกกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ หยิบยางวงขึ้นมานะคะ แล้วก็นำยางวงนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ วันนี้ครูยิวจะใส่ทั้งหมด10เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ จากนั้นนะคะให้ผู้ปกครองนะคะ หยิบตะเกียบขึ้นมานะคะ ฝึกเด็กนะคะ โดยการที่ให้เขาหยิบตะเกียบขึ้นมานะคะ แล้วก็ค่อยๆช้อนนะคะ ยางวงขึ้นมานะคะ ขั้นแรกเราจะต้องใช้มือที่ถนัดของเด็กก่อนนะคะ1นะคะ แบบนี้นะคะ 2 3 ค่ะ 4 ค่ะ 5 6 7 8 9 และ 10 แบบนี้นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามือที่ถนัดจะคีบยางวงหรือช้อนยางวงได้จำนวน10เส้นนะคะ จากนั้นนะคะให้ผู้ปกครองนะคะนำหนังยางวงนะคะ ใส่ลงไปในน้ำใหม่นะคะ อีก10เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะฝึกนะคะเปลี่ยนสลับมือใช้ข้างที่ไม่ถนัดนะคะ เพื่อเป็นการฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขาอีกมือนึงนะคะ ให้มีการขยับตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการฝึกกันเลยนะคะ อันนี้นะคะช้อนแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 และ 5 นะคะ อันนี้ 6 ค่ะ 7 8 นะคะ 9 แล้วก็ 10 ค่ะ เมื่อทำการฝึกเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะกล่าวชมเชย แล้วก็ปรบมือให้เด็กๆนะคะ เพื่อเป็นการเสริมแรงทางบวกนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ ประโยชน์ของกิจกรรมวันนี้ก็คือข้อที่1นะคะ เป็นการฝึกทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมือของเด็กๆนะคะ เพื่อในการหยิบใช้สิ่งของนะคะ หยิบจับ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้การหยิบจับตะเกียบนะคะ แล้วก็ใช้ตะเกียบเนี่ยซ้อนยางวงขึ้นมา นี่ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะ ข้อที่2นะคะ เป็นการฝึกทักษะวิชาการในเรื่องของการนับจำนวนเลข1ถึง10ค่ะ ถ้าหากเด็กคนไหนนะคะที่มีความสามารถในการนับเลขเกินจำนวน1ถึง10แล้วนะคะ ผู้ปกครองนะคะสามารถเพิ่มจำนวนยางวงเพื่อฝึกพัฒนาการในเรื่องของการนับเลขของเขาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 20 เส้นหรือ 30 เส้นนะคะ สามารถเพิ่มไปเรื่อยๆได้ค่ะ แล้วก็ข้อที่3นะคะ เป็นการฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือและตาของนักเรียนนะคะ ให้ทำงานควบคู่ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมดีๆของครูยิวที่จะมาสอนผู้ปกครองก็หมดแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในเรื่องของการคีบเยลลี่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ